นะครับกติกาเป็นเช่นนั้นนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอดิตครับผมเรียนท่านผู้ดำนนรายการและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับผมมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับผมอดิใช้ยรัตนานนท์เลขาธิการสมาคมสือ่อดิจิทัลเพื่อผู้บริโภคนะครับผมมองนี้ครับว่าเหตุแห่งปัญหาปัจจุบันเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ประเทศไทยใช้ระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านมาเนี่ย เรามีชนชั้นผู้นำในการบริหารประเทศที่ไม่ได้นำธงของประเทศจากคนกลุ่มใหญ่เราใช้ความคิดเห็นของชนชั้นผู้นำเนี่ยลงมานะครับแล้วเป็นตัวชี้นำให้ประชาชนเนี่ยขึ้นไปทุกครั้งที่ประเทศไทยเปลี่ยนผู้นำเราเปลี่ยนธงของประเทศตลอดเวลาเพราะเราไม่เคยมีธงของประเทศที่มาจากความารู้ความเข้าใจของประชาชนในด้านขั้น,นพื้นฐานจริงๆเราจึงมีปัญหาทุกครั้งในการที่เราจะาทำเรื่องพ u b l i ิ h เฮ r ริงหรือว่าการทำประชาพิจารณ์ นะครับเราไม่ได้ลงไปดูเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เราจะต้องการความคิดเห็นจากประชาชนแล้วเรามีความจําเป็นหรือไม่ที่จะต้องให้ประชาชนมีความรู้ขั้นพื้นฐานในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้สามารถมีวิทรณญาณที่ดีได้แล้วเราจึงค่อยมาทําการตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะทํามันใช่หรือไม่ใช่นะครับตลอดลวเวลาที่ผ่านมาเรามองว่าระบอบการเมืองผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าระบอบการเมืองอทุกวันนี้เนี่ย มันทําให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์ว่านักการเมืองไม่ดีอย่างนั้นไม่ไม่ดีอย่างนี้แต่ผมมองอย่างนี้ครับว่าวันนี้คุณภาพของคนในสังคมไทยคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและพัฒนาทําอย่างไรให้คนไทยมีความรู้ความเข้าใจนะครับสามารถที่จะนําสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องแล้วก็เป็นเป้าและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยขึ้นมาได้อย่างแท้จริงหลายๆครั้งที่เรา คนเมืองนะครับมาเป็นชนชั้นปกครองแต่ปรากฏว่าอย่างที่เราเห็นนะครับผม ง่ายๆพรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลแต่พอหลังเลือกตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้ไปพรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลพอสุดท้ายก็เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะนั้นผมมองว่าหลายๆครั้งที่รัฐบาลหรือชนชั้นผู้นำนำสิ่งที่มาหลักการหรือเป้าหมายในการบริหารประเทศนั้นไม่ได้นำมาจากความต้องการของภาคประชาชนในขั้นพื้นฐานอย่างแท้จริงแต่ละคนต่างมีฐานการตลาดที่แตกต่างกันและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมในในปัจจุบันนั้นก็คือว่ามันมีแก้วใบใหญ่ครอบ คนสองคนครอบฐานมวลชนสองฐานมวลชนไว้ฝั่งหนึ่งนะครับก็คือที่กําลังต,ต่อต้านรัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรัฐบาลแต่ว่าวันนี้เราลืมไปว่าวันละนี้เรามีแก้วใบใหญ่ใ,หญใบหนึ่งที่เป็นรูปขวานทองครอบประเทศไทยอยู่เราจึงไม่ได้คิดจะหันหน้าเข้ามาคุยกันผมมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ในในนับปัจจุบันเราจะเลือกตั้งก่อนหรือเราจะทำสภาปฏิรูปก่อนนั้นผมว่าประเด็นอยู่ที่ว่าสองฝั่ง เราจะต้องหาทางลงอย่างไรถ้าวันนี้เราจะเลือกตั้งก่อนก็ต้องสร้างความไว้ใจความมั่นใจให้กับภาคประชาชนอย่างไรรัฐบาลยังรักษาการอยู่ทำอย่างไรให้เกิดความมั่นใจแล้วดำเนินตามกฎหมายและธรรมนูญที่อยู่แต่ถ้าเกิดวันนี้จะเกิดสภาก่อนแล้วเลือ่อนเลื่อนก,การเลือกตั้งออกไปจะทำอย่างไรให้นานา,นาอรารยประเทศสามารถยอมรับได้แล้วไม่กระทบกระเทือนภาคเศรษฐกิจอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ประชาชนนะครับ ถ้าตกงาน3เดือน6เดือนผมคิดว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็วงจรเก่าๆกลับมาก็จะมีปัญหาอยู่ดั้งเดินเสมอไปวันนี้เรายังไม่เคยเจอรัฐบาลชุดไหนออกมาว่าเ้เราจะประกาศปฏิญญานะนี่คือจุดที่เราต้องการนะหรือวันนี้เรากําลังพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันแล้วเราพูดกันมาหลายๆปีแต่หลายครั้งผมไม่เคยเห็นว่ารัฐบาลชุดไหนจะบอกว่า ผมขึ้นมาแล้วภายใน3ปี5ปีจะทำให้ดัชนีการคอรัปท่านในประเทศไทยมันดูดีขึ้นเราจะไปอยู่ระดับท็อปทรีหรือระดับอันดับหนึ่งของเอซีได้หรือไม่ของอาเซียนได้หรือไม่เพราะนั้นการสร้างนโยบายหลายๆอย่างผมมองว่าเราไม่ได้มองระยะยาวและไม่ได้มองความเป็นอาระยะหรือว่าสากลเราสร้างตัวชี้วัดมาทําให้ทุกท่านเนี่ยหรือว่าคนในสังคมเนี่ยสามารถที่จะเดินไปตามนั้นได้แต่หลายๆครั้งที่เราเจอชนชั้นปกครอ,องขึ้นมาแล้ว เราขึ้นมาเมื่อไหร่เรามักจะเอาสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเป็นตัวตั้งเสมอแทนที่เรากําลังจะมองว่าสิ่งที่มันดีอยู่สิ่งที่มันมีอยู่และในอนาคตที่มันควรจะมีมันคืออะไรหลายๆครั้งประเทศไทยเป็นนักดับเพลิงเรารอให้เกิดปัญหาแล้วเราก็มานั่งเหมือนในวันนี้นวันนี้เสมอไปแต่ว่าเราลืมไปว่าวันนี้เรามีนักวิชาการมีนักบริหารเรามีเรื่อง list management เราจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรให้ประเทศไม่เข้าสู่วิกฤตอีกที่คือสิ่งที่คนไทยต้องกลับมาตรหนักนะครับหลายๆครั้งที่เราเกิดวิกฤต เราจะเห็นเราจะเห็นความร่วมวมือร่วมใจของคนทั้งชาติมาแต่หลังจากวิกฤตผ่านไปได้ไม่นานเราจะเหลือแต่คําว่าขอโทษและคําว่าเสียใจและสิ่งที่มาสร้างขึ้นมาเป็นองค์คาพยพแทบไม่ได้ไปสร้างกลไกในการแก้ปัญหาเลยผมคิดว่า ครั้งนี้ถือเป็นครั้งสําคัญที่ประเทศไทยจะปฏิรูปแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับเห็นร่วมกันว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องปฏิรูปการปกครองแล้วในระยะสั้นผมคิดว่าสิ่งที่ประเทศไทยปฏิรูปได้ก็คือพรรคการเมืองสามารถทําได้นะครับสามารถคัดเลือกคนที่มีบุคคลที่ม,มีความน่าเชื่อถือเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วทํายังไงให้เกิดความหวังในสังคมไทยแล้วก็การปฏิรูปหรือมาตรการต่างๆในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับที่มาตรการสร้างมาปุ๊บมันแก้ไขปัญหาได้เลย สังเกตง่ายๆนะครับกันขโมยที่ดีที่สุดในโลกถูกขโมยได้หมดนะครับเพราะว่ากันขโมยัญญาณการขโมยมันเกิดจาก,กาที่เกิดขโมยแล้วเพราะนั้นทุกๆระบบในโลกนี้มันปัญหาอยู่ที่คนถ้าวันนี้เราสร้างระบบแล้วเราสร้างคนไทยให้สามารถดูแลระบบทําให้ขโมยมันขโมยได้ยากขึ้น นะครับเพราะหลักของการขโมยคือมันทาให้ขโมยยากขึ้นแล้วมีคนคอยตรวจสอบดูแลแล้วทําให้ประเทศไทยนั้นค่อยๆพัฒนาไปโดยเฉพาะพัฒนาสภาพลเมืองจากภาคท้องถิ่นไปสู่ระดับประเทศครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมมีรายชื่อที่ได้แสดงความจํานงไวส้สีท่านต่อเนื่องกันขออนุญาตขานไว้ก่อนนะครับมีท่านโสพลสารามจากพรคภูมิใจไทยท่านวีราการมุสิกพงศ์นะครับดอผู้ช่วยศาสตรจารย์ดรนภพนภเกตและก็พลตํารวจ ชิรวิทย์ส่วนเพศั